ผู้สาวตื่นอยู่ผู้สาวไปทางไหนเนาะพ่อพ่อไปเบิ่งดอกไม้จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องส้มกับน้องหมูตุ๋นนะเห็นดอกไม้แล้วเร็วเร็ว
เบิ่งน้องส้มเบิ่งน้องส้มเบิ่งเบิ่ง
น้องส้มเบิ่งดอกไม้น้องส้ม
อืมเอิ้นเอาน้อง
ครับ เป็นน้องวะลูก ไป
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาเด็กน้อยมาย่างเล่นครับ <laughs> เอาใส่กระเป๋ามานะครับสิพามาย่างเล่นพอดีห้องจังเลิกงานนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยนำนะครับแต่งตัวเรียบร้อยในห้องจังเลิกงานนะครับผม แล้วก็ก่อนสิพาเด็กน้อยไปเรียนกะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะครับผม นี่เป็นการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดส่งดาวให้สองสาวของเฮานะครับผมกราบขอบคุณครับครับผม ไปเฮาครับ บ่เบาไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะครับเนาะ พาเด็กน้อยไปเรียนครับผม มาออกมาเจอละคน
ไปใช้จูงก็เลยพ่อ
นะ
นี่เราจ้าบรรยากาศยามแลงของเฮา ช่วงหกโมงแลงจ้ะ เห็นมันมื้อนี้บรรยากาศดีก็เลยพาเด็กน้อยของเฮามาย่างเล่น ส่วนบางนี่จะเป็นบ้านของเฮาจ้านี่นี่จะเป็นสวนหม้องเฮาเฮ็ดงานจ้ะ อยู่หลังบ้านเฮานี่แหละจ้ะอยู่บ่ไกล บรรยากาศจ้ะอุ้ยดีคัก ไปไปทางพุ่น จะงาม
เตือน
<laughs>
เตือน เตือนแต่ละคนเตือน
โอ้ย้อนแสงทางนี้
เตือนแต่ละคน
ทางนี้ย้อนแสง ใส่เบิ่งดู ผู้สาว
ผู้สาวเตือนอยู่ผู้สาวไปทางไหนเนาะฝุ่นหมุนปลาแล้วผู้สาว
ไปพาลาไปทายครูกับดอกไม้ดู
ไปพ่อพ่อเบิ่งน้องใหม่ไปเอ้ยผู้สาวก็หมุนไปปลา
ไปอุ้มไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็เยอะ โอ้ยลูกสาวก็หลายเว้ย ลูกสาวหลาย
<laughs>
ลูกสาวหลาย
ทางนี้ย้อนแสงค่ะ
ลูกสาวหลาย พ่อพ่อไปเบิ่งดอกไม้จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ละคนนี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละคนนี่มีแต่คนตื่นตื่น
น้องหมูตุ๋น หมูตุ๋น
หมูตุนก็ตื่นเพราะหมูตุน ใหญ่พายานหยังก็ยานน้ำเบ้อ
ใหญ่พะใหญ่พะยานกะยานน้ำใหญ่
นี่นะครับผมบรรยากาศยามแลงนะครับผม เย็นสบาย
นี่ละจ้า บรรยากาศของเรา มีดอกไม้อยู่สวนดอกไม้จ้านี่ เบิ้งน้องส้มกับน้องหมูตุ๋นนะเห็นดอกไม้แล้ว แย่หลาเข้าไปเด้อ <laughs> ดอกไม้จ้า จักดอกอีหยังงามงาม มาแม่มาแม่ล่ะมาแม่น้องหมูตูนมาเด้อ หมูตูนก็งง
เบิ่งน้องส้ม กำลังสงสัยหาอหย่างปุ่นหมูตุนไปแล้วคน ผู้สาวเฮาแต่ละโตแต่ละคน
น้องส้ม ไปยังไปยังลูก
เอ้าหมูตุนนี่หมูตุนตุน
หมูตูน
หมูตุนตุน
เอาก้มหน้าไปแล้วนั่นเอาหมูตูนหันหน้ามาดูเร็ว หันหน้ามาไอแม่จักบืนแน่แล้วลูก อืมเสียงยังวะ เสียงยังวะ หมูตูนทายคู่กับดอกไม้สวยๆด้วยแล้ว
เบิ่งน้องส้มเบิ่งน้องส้มเบิ่งเบิ่ง
<laughs> น้องส้มเบิ่งดอกไม้อุ้ยจับบ่ทัน ลางามดอกไม้ว่ะลูกหืม อุ้ยผู้สาว
เพื่อนเห็นแม่งนี่
อืมเพิ่นเห็นแมง
เอ้ย
อืมแมงจะติดอุ้ย
ดอกไม้ติด
ดอกไม้ติดกับอะไรดิเดี๋ยวนี้
อืม
น้องส้ม
ย่าน
คนสวยอุ้ยบ่ได้ออกมาทางนอกอะไรถึก อากาศทางนอกดังเดียงแล้ว
ย่านเป็นย่าน
อุ้ย ดอกไม้ก็งามเว้ยสุดก็งามสุดสีเดียวกันเลยเอาดอกไม้ ใส่หันหน้ามาดูเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์นางสมน้ำแน่เด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะไปแล้ว
ตัว
คนสวยของเราไปแล้ว
มามา มา ย่าน ได้ยินเสียงรถบ่ได้เด้นี่ เป็นย่าน
อุ้ยงามบัดนี้ภาพนี้ใส่นางส้ม นางส้มเอ้ย
ย่านอยู่
ทั้งย่านทั้งอยากเบิง
โอ้ มามา
หาอีพอไปละไป
มา ขึ้นมา
<laughs> บอ
มาให้พ่อมา
ลาเป็นสาวแล้วเว้ย
ขึ้นมาให้พ่อมา
อากาศดีคักจ้าคืมมื้อนี้คือฝนสิตกนี่ล่ะ
ขึ้นมาให้พ่อมาอีพ่ออุ้มมา
หาอีพอไปลูกไป
อุ้มปะ
หาอีพอเด้อ
มาอีพ่ออุ้มปะ บ่มาเลยกำลังสงสัยอยู่
ไปเร็ว คันบ่ไปก็ย่างเล่นแล้วเร็ว
พูด น้องเพิ่น
อืมต้องพาหลานย่างได้หลานจังสิย่าง
ย่างแล้วนี่ดิมามาทางพี่มาลงมาอย่าไปทางหัน เพิ่นสงสัย
ดอกไม้จ้ะ
บรรยากาศดีดียามมื้อแลง
ข้างทางนี่จ้ะป่าดอกไม้ข้างทาง
ยังลูก
บอกจากคอเลย ไปยังบัดนี้โอ้ย่างเป็นแล้ว
ย่างแล้ว ย่างแล้วบัดนี้
สาว สาวจม น้องส้ม
ตุนเอ้ย ตุน ปวนเสียงกบ
หมูตุนกำลังย่างนำใหญ่มากจ้ะ
อืมเสียงกบ
นี่จ้าน้องหมูตุนเฮาบ่บ่ย่างไปไส เพิ่นย่าน เอาไปย่างบัดนี้ น้องหมูตุน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้หันหน้ามาดูลูกหันหน้ามาดูลูกหันหน้ามาดูลูก ไปหายายไป <laughs> สุดเป็นใจเป็นตาฮักตาฮักจ้ะ <laughs> ขาจันๆใส่สุดกับไป ไปว่าไรเลยบัดนี้ <laughs> ไปลูกย่างไปไปหายายเด้อ ไป
เอิ้นเอาน้องเนี่ย เอิ้นเอาน้องเด้อ
ไปหายายสมเด้อโอ้ย
เอิ้นเอาน้อง เอิ้นไฟแต่น้องก็สิได้ยินบ่
<laughs> เอิ้นเอาน้องแล้วจ้ะหันหนาวแล้วใส่น้องส้ม เบิ่นเอาน้องเนี่ยว่ะโอ้ไปผู้เดียวอันติ หึเอิ้นเอาน้องน้ำตัวลูก ดิ เอาไปน้ำยายไปยายพาไป
เย่เพิ่งก็สิย่างอย่างเดียว
ถนองเพิ่นก็เป็นหมูตุนตุนอยู่นี่ละจ้านี่
หมูตุนตุน
เอ๊ะหมูตุนตุน
สมชื่อ
เอาอะไรแม่งแล้วบัดนี้ <laughs> น้องส้ม
อืมเอิ้นเอาน้อง
ครับ เอิ้นน้องว่ะลูกเอิ้นอีกดู
เอิ้นคอยแท้
เอิ้นน้องอีกแล้วลูก น้องส้ม อีหลางามบ่หืม อีหลางามบ่ เอิ้นน้องแม่
ไปย่างเดียวแล้วย่างอย่างเดียวแล้ว บ่ทาแล้วหมูตุน บ่ทาแล้วเนาะ
<laughs> จ้าสิได้พากลับบ้านแล้วล่ะจ้าบัดนี้
มาแต่โดนแน
ห้ามาโดนแล้ว
่
กลับบ้านไปหาให้กับข้าวกินซักผ้า
มามือละหน่อยๆมือละ
ต้มเอิกไก่
มามือละสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็พอ
อาจ้าสองสาวของเฮา อีพ่อจับไว้เด้อ
โซ่ตัวเด้อโซ่ตัวเด้อ
ใส่เห็ดภาพคู่ดูล่ะ
ใจ
จ้าเอสวัสดีจ้า
หวนหันไปคนละทางเลย
สวัสดีจ้า อุ้ย
สวัสดีจ้า
สาวสองสาวของเฮาหน้าตาต่างกันคัก <laughs> น้องหมูตุนซ้ำใหญ่แล้ว
ดอกไม้ติด
<laughs> ยังตีทองหมูตุนน่ะ
ดอกไม้
หื
<laughs> ดอกไม้ติด
มมีแต่ผู้งามๆเลยลูกสาวนี่ มีแต่ผู้สวยๆ
หมูตุนนี่ไปเอาดอกไม้มาเลย
<laughs> หมูตุนเตี่ยเด้ ท้องเลยหลากไป
เดี๋ยวทำความสะอาดยกไงอีก
ใส่ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีคร
ขอบัคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ครอบครัวน้องส้มเด้อจ้าสวัสดีจ้า
บ